ไปมึงไปมึงไปกูได้แล้วกูได้แล้วไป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 
โอ้ตัวหน้าตลอด
มามามาผมเติมมันให้มา
เรื่องทำความสะอาดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำความสะอาดให้
โอ้โหมากันสามตัวเลยนะครับเอ้ยสามคนครับสามคน
เธอเป็น หนอนใหม่
อ่ะมาอยู่นะมาอยู่ที่เดิม
นะครับ โอ้ยแป๊บนึงนะกูก่อนกูยืนที่เดิมนั่งก่อนแป๊บนึง
สวยสวยสวย
โอเคโอเคโอเค
อ้าวอีเหี้ยนี่มันนั่งอยู่อ่ะไอ้เหี้ยเท่ไอ้เหี้ยมานั่งไหน
เออมันนั่งไม่ไปไหนเลยเฮีย
ผมทำให้พี่ความสะอาดให้พี่เติมเลย
เหมือหรือว่าไงอ่ะ นั่งกูนั่งตรงนี้ได้ไหมที่นั่งผู้จัดการอ่ะ
ได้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 
เอามันไม่ล้างให้กูอะ
กูเป็นอะไรปะเนี่ยนั่งได้ปะเนี่ย นั่งไม่ได้ไอ้เหี้ยผู้จัดการ
ไปกดใหม่ไปกดใหม่ไปกดใหม่
อยู่นะอยู่นะอยู่นะคน
แป๊บแป๊บแป๊บกูนั่งก่อนกูเหนื่อย
น้ำมันเหลือเท่าไหร่12 ลิตรเนาะ พี่เต้น้ำมันเหลือ12 ลิตรพี่
ได้ได้ได้
สวยสวยทำความสะอาดไปน้อง ดึงหัวใจให้หน่อยดิดึงหัวใจหน่อย
มาเต็มเต็มเต็ม เต็มแล้วเต็มแล้ว
มันเติมเยอะจังวะ บ้านมึงรวยกันเหรอวะ
คนเติมเยอะ บ้านรวย
บ้านมึงรวยเหรอวะ
ใครก็ได้ทำความสะอาดร้านให้กูหน่อยดิ
กูซื้อแล้วกูซื้อแล้วกูซื้อให้แล้ว
ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเนี่ย มีคนเป็นตัวหนูมี
อะไรหนู
กูจะมีตัวหนูเดินอยู่อะข้างหน้า
ไอ้มันออกไปแล้วไอ้เฮียมึงออกไปสักทีสัตว์
บ๊ายบายครับผู้หญิงบ๊ายบาย
อยู่ก็เหมือนไม่อยู่อ่ะ
บ๊ายบายครับกลับแล้วเหรอบ๊ายบายครับ
ตัวกูไอ้โลตัวนั้นอะ
ใช่เหรอ
ตัวกูเนาะเออ
เออ
หัวขาว
ไปไกลต้องตีไป
มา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 
เฮ้ยเด็กขี้อะ
พี่ทำความสะอาดให้โลเติมน้ำเลย
เธอเป็นหนอนไหม
ครับผม
ใช่ไหม
ลูกค้าครับอย่าเพิ่งเข้าร้านมาครับกู
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นนี่
ทำ
ดูดู
มึงอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำมากูทำความสะอาดอยู่ลูกค้าฮัล
เขาไม่เคยเห็น
ดูดูเสียงด้วยดูเสียงด้วยเสียงไม่โคตรนะ
โหล
ได้ดึงหัวใจแล้วนะไอ้ตรงไหนเติมเสร็จแล้วดึงหัวใจเลย
หมดยังหมดยังหมดยัง
เขาไม่เคยเห็นไงมันไม่มีหลัก
ไอ้ปั๊มมันใกล้หมดยัง
ยังพี่เหลือ 40 ลิตรเหลือ40ลิตร
ไอ้ยัง เดี๋ยว 44
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยว44 ลิตร
เยอะอยู่เยอะอยู่
เดี๋ยวนั่งเอา
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
stamina ก่อน มานั่งพักก่อนมานั่งพักก่อนโลโลนั่งพักก่อนโลโลโลนั่งพักก่อนน้อง
โอ้ยเหลือ 23 ลืมดูเลยทำงานแบบนี้เด่นเกิน
โลโลมานั่งพักก่อน
นั่งไงนั่งไม่ได้
น่ะปล่อยมันแน่นอยู่งั้น
ได้ละได้ละ
ไหน
ยังพี่เหลือ 40 ลิตรเหลือ40ลิตร
ไอ้ยัง เดี๋ยว44
เขาไม่เคยเห็น
ลูกค้ามาลูกค้ามาเช็ดทำความสะอาดหน่อยเช็ดทำความสะอาดหน่อย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
stamina ก่อน มานั่งพักก่อนมานั่งพักก่อน
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวครับลูกค้าจะไปไหนก็ไปครับก่อนจะโดนส่งแต่งนะครับ
ไหนทำความสะอาดคันไหนครับ
ไหนแล้วก็เปิดไง เนี่ยตัวกูชัดเลยเนี่ยตัวกูที่กูมาพร้อมกันเลยไอ้เหี้ย
นี่คันนี้คันนี้
เฮียไม่เป็นไร
ความสะอาดคันนี้หน่อยรถตู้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 สีส้มสีส้ม
ไม่เป็นไร
คันแดงยังไม่มีคนมา
ไม่เอา
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่ทำ
จะปืนตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ข้างในอะไรเธอไม่รัก
โอ้ยบ๊ายบายครับใครเนี่ยพี่ยูนะเหรอบ๊ายบายครับพี่ยูนะ
ก็พอ
เอ้ย เฮ้ยลูกค้าจะหมดแล้วลูกค้าจะหมดแล้วลูกค้าจะหมดแล้ว
เดี๋ยวมาครับมา
เฮ้ยร้านจะปิดแล้วร้านจะปิดแล้วร้านจะปิดแล้ว
ทำความสะอาดไปเดี๋ยวพี่เติมน้ำมันให้ เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยดิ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 
เอาดิเว้ยเอาดิเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
ข้างในทำความสะอาดอยู่
เอาเลยเว้ยเลยเว้ยร้านจะปิดร้านจะปิดแล้วเลยเลยเลยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
ขอกินคลีนขอกินคลีน
เฮ้ยใครใครใครเนี่ยใครเนี่ยใรน่ะใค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 รน่ะ
กิน clean clean ใจเย็นน้องใหม่น้องใหม่ใจเย็นน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
โอ้
เดี๋ยวเขาไปดูหาของคนอื่นก็ได้
ทำตัวดีนะเว้ย มึงทำตัวไม่ดีกูไล่ออกนะเว้ยกูเนี่ยผู้จัดการร้านตัวจริง
ไม่รู้ไปเลย อืม
เฮ้ยร้านปิดแล้ว
โอ้โห5 บาทเหมือนเดิม
โอ้ได้ 5 บาทยิดเค
ไอ้เย้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเลขนี้เช็คเช็คดิเช็คดิอะไรขาดบ้างเช็คดิเช็คดิ
ฮะ
กำไร28 ดอล
เฮ้ยถือว่าดีอยู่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 ดีดีกว่าตอนแรกไหมตอนแรกกำไรแบบ3 บาทอ่ะ
งั้นเธอไม่ต้องดูของเขา
อันนี้อะไรดูอะไรกันอ่ะดูอะไรกันอ่ะสองคนอ่ะ
อ่ะร้านปิดแล้วไม่ใช่เหรอ สแกนอยู่เลยเนี่ย
ดูไม่เอา
เช็ดไงพี่เช็ดกระจกไม่เป็น
อืม ไอไปเช็คไปเช็คดิ ไปเช็คดิไปเช็คในร้านอะไรดิคนในร้านเช็คสต็อกหน่อยมันมีอะไรขาดอะไรไหม ไอหัวใจเลย22 ลิตรนะ
แล้วอันนี้ไม่ไปสักทีอ่ะอันนี้ไม่ไปสักที
เติมน้ำมันได้ด้วย ไอซื้อน้ำมันได้ด้วยหัวใจเหลือ12 22 ลิตรแล้ว
ไอ้นี่มันเป็นใครวะมันดูแบบ ทำเป็นทุกอย่างเลย restock potato มันบอกว่าให้ re ด้วยอะ อะไรอ่ะเฮ้ยแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ มัน พนักงานมันเหรอ เฮ้ยมันเป็นพนักงานของตัวมันเองเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอาดี
อะไรอ่ะนี่มึงเป็นใครเนี่ยมึงทำให้เกมมันง่ายพวกกูไม่สนุกแล้วเนี่ย
ไหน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 
นี่มึงเห็นไหมเนี่ยมัน restock ให้เองเนี่ย
ไหนวะ
โอ้พนักงานดีเด่นจัด
ไม่ใช่พนักงานมัน
เนี่ยอันนี้ไม่อันนี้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 นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เป็นพนักงานของไอ้นี่ไม่เป็นพนักงานของไอ้นี่
ไหนไหน ใช่เหรอ อ้าวโอ้โห ออกไปเลยไปออกไปเลยออกไปเลยโอ้โหอะไรวะ คนเขาจะทำงานด้วยมือ โอ้พวกขี้อวดเลยเอ้ย
เฮ้ยกูซื้อนี้นะ
อันไหนซื้ออะไรซื้อ
มีนี่นี่ที่คิดตังค์เพิ่ม
อืม ไม่ดีไม่ดีละไม่ทันละ
ไม่ดีเหรอ
ไม่ทันละ ตังค์อ่ะเราต้องการตังค์อ่ะเพื่อไปอัปเกรดปั๊มอ่ะคนมาเติมปั๊มเยอะ
โอ้โหยิ่งเติมยิ่งเยอะนะเว้ย
ขอโทษนะแต่กูซื้อไปแล้ว
เรียบร้อยเลย
เอ้ยน้ำมันเหลือ22 ลิตรนะหัวใจเหลือ22 ลิตร
งั้นกูเติมน้ำมันแบบเต็มสูบเลยนะเอาให้เงินหมดนะ
ได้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  น้ำมันยังไงคนมาเติมเยอะแน่แหละ นี่มีใครเอาขยะไปทิ้งจริงดิความสะอาดกระจกหน่อยดิดูกระจกด้วย ดูกระจกด้วยครับดูกระจกด้วย
ทำไงพี่ทำ
คือกูต้อง
ครับ
ไง
ใช้เงินตัวเองสินะ
อีนี่ออดแอดแอดแอดออดออดแอดแอดออดแอดออดแอดอะ
ดูกระจกด้วยครับดูกระจกด้วย
เบอร์โทรนะเบอร์อะไรไม่ใช่เบอร์โทร ไม่มีแฟน
อ่ะกูใช้เงินตัวเองไปทั้งหมด หลายสิบดอลอยู่อะเอ้ยประมาณ
พรุ่งนี้
หลายสิบแล้ว
ห้าสิบดอลอะ
ไปเรียนไงพรุ่งนี้ไปเรียนไง
กูใช้ไป50 ดอลอะเงินตัวเองอะ
โอ้ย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 สิบไม่น่าจะหมดเดี๋ยวนะนั่งพักก่อน
โอ้ยังเหนื่อยอ่ะยังเหนื่อยอะตายซะตายตาย ตายเรียบร้อยตาย
บริษัท
เรียบร้อยเลยตายเลย
ตายเลยโอ้ตายเลย
เรียบร้อยเลย ยังเหนื่อยอ่ะยังเหนื่อยอะตายซะ อ้าวตาย
แจ็คกูใช้เงินตัวเองแล้วปั๊มน้ำมันได้เท่าไหร่
ตายเรียบร้อยตาย เรียบร้อยเลยตายเฮ้ย 157เอาดี
ปั๊มน้ำมันได้ 157 157 ลิตร
เอาดี
ยึด
กูบอกเลยกูใช้เงินตัวเองหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เค ไหนๆมันซื้อเดี๋ยวบอกก่อนมันซื้อไอ้น้ำมันตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ ซื้อเหมือน restock เลยนี่
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ย buy item แล้วก็
เรียบร้อย
ปั๊มน้ำมันได้
กดเนี่ย
เฮ้ย 157
157
กดเข้ามา buy ยัง
เอาดี
157 ลิตร
เอาดี
แล้วกดซ้ายซ้ายอันที่สามซ้ายอันที่สาม
ซื้อเต็มมา ตอนได้สามสายอันที่สามอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนมันซื้อไอ้ทำไมเป็นล้อ
เออเนี่ยเห็นปะแล้วก็น้ำมัน 15 ลิตรไม่อันนั้นอันที่สี่ดิ
อ๋อ
อันนั้นที่สาม
อันที่สาม
15 ลิตร 25 ลิตร
เออตัวนั้นเบอร์อะไร
อ๋อ
50 ลิตร 100 ลิตรแหละ
เดี๋ยว
โอเคโอเค
แล้วแม่งมีแก๊สหลายแบบด้วยนะทั้ง7 87แล้วก็90เนี่ย เหมือน95เลย
เอ้ยมานั่งอันนี้ได้เด้อมานั่งอันนี้ได้มาพากันมานั่งเต็มหน้าตัวเองได้
เออ เปิดร้านแล้ว
อันนี้เบนซิน 87
เฮ้ยใครซื้ออะไรเพิ่มอ่ะ บับเบิ้ล ร้านเปิดแล้ว
เย้ร้านเปิดแล้วนะครับ
มาครับรอทำความสะอาดครับเช็คเช็คด้วยเช็คด้วยเช็คของด้วย
เออโอเคโอเคปลอดโปร่งทุกอย่างเตรียมพร้อม
หนึ่งคนมาเติมน้ำมัน
มานะไป
โล่โล่ข้างนอกโล่โล่โล่
อยู่นะ
ข้างนอกโล่ พี่ติโล่ไปเติมโล่ไปเติมเด็ดโล่ไปเติมเด็ดสลับกันสลับกันโล่เติมนะโล่เติมพี่ทำความสะอาดเอง
ถ้ายังไม่ถึง
เราดึงของปั๊มเลย เราดึงหัวใจได้นะ
เฮ้ยหัวจ่ายเลยดิ
มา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 คันขาวคันขาวคันขาว
กูไปทิ้งถังขยะไหนวะ
ออนิวออนิวออนิวขาวออนิวขาว
อ๋อนิ้วขาว
ทิ้งถังขยะไหนวะ
ขาวจั๊วะเลย
อืมวง มัน
เฮ้ยเฮ้ยวินเทอร์ฟิลนี่ใครน่ะ
พี่เต้ไอ้เหี้ย
ทิ้งถังขยะไหนวะไอ้เหี้ย
เอาไปยัด
ถังขยะเห็นไหมถือไปเลยมัน
ไม่ อยู่ข้างหลังห้องตังอ่ะ
มีขึ้นให้เห็นอยู่
ไม่ไม่จะเจอลูกค้าหัวโล้นวะเฮ้ยไม่ไม่ครับผู้หญิงไม่เป็นไร
เห็นละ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 
โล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 
ครับ
ไอ้นอนตู้
โลโลโลตู้สลิมโลโลตู้สลิมโล
นอน
กำลังไอ้นี่อยู่เลย
บ๊ายบาย
คุยกับสาวอยู่เลย
สวัสดีนะครับ
อ่ะ กูทิ้ง
โลไปดึงหัวจ่ายได้นะเออดึงแล้วไม่มีคนดึงแล้ว
กูทิ้งขยะอยู่แป๊บนึง
รอเลยมีคนดึงแล้ว
กูทำความสะอาด
มีคนรอดึงก็ยัง
พี่เต้พี่เต้กูเหนื่อยพี่เต้พี่เต้เหี้ย
โอเค โอเคแป๊บนึงกินได้แป๊บนึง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 
คือ กูจะ อันนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้นั่นมันทำให้มันทำมามันเข้ามาทำให้เกมง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะ
กู กู
เออ
ไม่กูเหนื่อยกูเหนื่อยตอนนี้กูเหนื่อย
นี่มันนะดิ มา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 มึงเอาคนละฝั่งกับกูเลย
อันนี้สองอันนะกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ขอกำไรเป้งๆ
เฮ้ย ไอตัวนี้
แป๊บหนึ่งพี่
หน่อยเด้อ
คุ้นๆนะเว้ย
เพื่อนใครต่อเพื่อนใครบ้างเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เต้มึงหันด้วย
เพื่อนใน
ไอ้
เฮ้ย
เกมมาหมดเลยเหรอ
รถ
มันใส่เสื้อ XD ด้วยมันใส่เสื้อ
ข้างหน้าข้างหน้าสีเทาสีเทา
XD ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยไม่ทันกูดิเด็กปั๊มคนใหม่ไม่ทันผมดิครับ
เอาไอ้เหี้ยแล้วกดกูสแกนจะสแกนนี่เหี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วกดทำความสะอาดเฉยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมว่าวันนี้น้ำมันไม่ต้องเติมอ่ะพี่ ไม่หมดชัวร์
รถรถตู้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 
อืมกูว่า กูว่า
ของแม่ขออันเล็ก
จะต้องเติมนะ
ไม่น่าไม่น่าน้ำมันเหลือตั้ง144 ลิตรอ่ะ
น้ำมันเหลือเยอะมาก
น่าจะ
ใช่
โอ
เติมพวกเนี้ย้
ไอ้เหี้ยอีกทั้ง 10 ชั่วโมง
ใช่เหลือเยอะ
อันเล็ก
โอ้โห
นี่
อืมลูกค้ามึงต้องเติมทุกวันดีวะมึงแสดงถึงความลูกค้าเยอะไง
อัน อัน
เออ รถตู้สีส้มตู้สีส้มตู้สีส้มโล่โล่ตู้สีส้ม
ต้องเติมทุกวันเติมทุกวันเว้ย
มันเด็ก
เดินปวดขาเนี่ยพี่ มีรถวิวแชร์ปะ
เออมีวิชาปะ
เด็กไงพุงเธอบัง
เฮ้ยสีเทาพี่สีเทาพี่สีเทา
ได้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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
เทาข้างหลังพี่ข้างหลัง
พุงเธอบัง
เนี่ยกูข้างหน้า
พุงเธอบังไงเพราะฉะนั้นมันเด็ก
เฮ้ย เท้าขาวเนี่ยเอ้ยขาวดิเอ้ยเอ้ยเท้าเอ้ยขาวแหละ
ฮะ
เทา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 
ขาว เฮ้ยกระบะพี่กระบะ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 
กระบะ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 
ก็ ไม่รู้ ไม่เห็น
เฮ้ยคุณผู้หญิง
ไอเด็กใหม่มีหน้าที่ถอดหัวใจกันนั่นแหละ
บ๊ายบายเอ้ย
ไม่เห็นไม่รู้
ของ ร้านผมมีต้องเยอะมากเลยนะครับผมให้ผมเดินพาไปดูไหม
ไม่รู้ ไม่เห็นไม่รู้
เอาอะไรครับเอาอะไร
โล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 รถเต่ารถเต่ารถเต่าโลรถเต่า
ไอ้โลกมึงเป็นพนักงานแล้วมึงยังจะมาซื้อของร้านพวกกูอีกเหรอวะฮะ
โลโลโล เออ
เป็นพนักงานไม่พอมึงยังมาซื้อของร้านพวกกูอีกเหรอ
โลโลตู้ตู้ตู้หลังตู้หลังตู้หลัง
เฮ้ยโอ้
แล้วซื้อมันฝรั่งอันเดียวพี่เต้ใช่ไหมนะมึงดูมันด้วยเหรอ
โอ้มา
โอ้
อะไรกันเยอะแยะเนี่ย
เอาไปทำอะไรเนี่ยโอ้
เออเอาไปทำอะไรเนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปยัดตูดตัวเองเหรอ โปเตโต้เลยนะเว้ยมึงคิดดีๆ
โอ้ย
มันญี่ปุ่นเลยนะเว้ย
เอ้ยเต่าแดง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 
เฮ้ยสีแดงสีแดงเต่าแดงเต่าแดง เต่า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 แดง
เหี้ยเทียบเท่าธานอสได้เลยนะเว้ย
โอ้โห
มึงคิดดีๆมันฝรั่งญี่ปุ่น
อ้าวไอ้เหี้ยมีผู้หญิง
น่ะมันหวานอ่ะมันหวาน
มึงใครเนี่ยมึงมีผู้หญิงมีพนักงานผู้หญิง
เต่า ตู้ตู้ตู้สนิมตู้สนิม
เฮ้ยอันนี้ เมียใครเนี่ย
มีใครอะ
เฮ้ยตู้ตู้หลูตู้หลูตู้จับเด็กตู้จับเด็กตู้ดำตู้ดำ
มึงจะเป็น
อืม
เฮ้ยมีคนไปแตม
ตู้ดำตู้ดำตู้จับเด็กอังกฤษ
ผมมีคนไปเติมแทนผมแล้ว
ยังไงเขาเอาของมาเติมเนี่ยน่ารักอยู่นะ
มันเติมแทนกูไหมเนี่ยอ๋อมัน
เออ
กูว่า
ไม่ได้เติมแทนนะ
ได้แบบนี้ดีมีประโยชน์กว่าไอ้เฮียโลอีก
เขาเล่นเป็นอ่ะ ก็เขาเล่น
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยแล้ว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 
รีไทาย เล่น เล่นรีไทายกับเล่นจบไป126รอบแล้วอ่ะเอา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเราพักพักก่อนพักก่อน
เร็ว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 
ก็ดีกว่า
พักก่อน
โอ้เรียบร้อยเหนื่อยเหนื่อยนั่งก่อนนั่ง
ไอ้โลนะ
เขาเล่น
ก่อน
เกมนี้จบไป 126 รอบแล้ว
โอ้โหมากันสี่คนมา
ปล่อยปล่อย
ถ้าไม่รู้
สี่คนมาสี่คน
ปล่อยเด็กใหม่ปล่อยเด็กใหม่ปล่อยเด็กใหม่
ถ้าเล่นไม่เป็นกูไม่รู้จะทำไงแล้วไอ้เหี้ย
ปล่อยเด็กใหม่ปล่อยเด็กใหม่
อะไรหมายถึงว่าสั้นไม่ถึง
เฮ้ยมึง เห็นเงินป่ะมึงเห็นเงินป่ะ180อ่ะมึงเห็นป่ะ
เออเห็นแล้วเห็น
เห็นไหมเ
เอาดี
แล้ว
ดี๋ยวมันจะเหลือ
อย่างเยอะเลยนะ
เติม
80
สั้น สั้นไม่ถึง
เฮ้ยเฮียเด็กใหม่ไม่ทำความสะอาดเลยว่ะโอ้เด็กใหม่ไม่ได้การเลย
เฮ้ย
เด็กใหม่ไม่ได้เรื่องอ่ะ
ไล่เติมไล่เติมหมดอ่ะโอ้
200แล้ว200แล้วแต่200แล้ว
อ่ะอะไรเฮ้ออะไรเฮ้ออะไร สักทีไหม
ทำความสะอาดเด็กใหม่ก่อนโอ้เดินต่อหน้าอีก
ฮะ อะไรอะไรไปสิ
กูว่าเกมนี้เราต้องเล่นกันทั้งแก๊งใหม่เฮีย
เขาจะเจ็บอะไรเธอ
เออจริง
<laughs> กูว่ามัน
มันแน่นอนอ่ะพากันโวยวายคอแตกอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันอาจจะเพิ่มมันนี่ก็ได้นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความสามัคคี
ไอเออ
ในการทำงาน
เฮ้ยไม่มีใครดูกระจกข้างนอกเลยวะไอ้เหี้ยข้างในร้านทำเหี้ยอะไรกันอยู่วะ
มึงเห็นคนไหมตัดเยอะไหมหน่า
ไม่ไหวไม่ไหวเลย
โอ้
เหี้ย
ไม่ไหวเลย
ยขอโทษครับขอโทษไม่ไหวเลยไม่ไหวแม่งคนเติมน้ำมันก็พากันเติมมาอยู่เนี่ยพวกทำความสะอาดในร้านแม่งก็ไม่ออกมาทำอ่ะโอ้
ไม่ไหวเลยแต่ละคน
โอ้โห ในร้านก็ต้องมีทำความสะอาดเว้ย
ดูดิกระจกดำปีมันควายเลย <laughs> นิดเดียวอีกนิดเดียว
แต่กูใช้เงินซื้อของแม่ให้หมดเลย
เฮ้ยพี่เติมหน่อยเติมหน่อย
ใช้ดิใช้เงินตัวเองนะห้ามใช้เงินส่วนกลางนะ วันนี้ขอกำไร
โอ้เงินตัวเองเนี่ย
วันนี้ขอกำไรกำไรกำไร เม็ดเงินต้องงอก
คุณลูกค้าครับแป๊บนึงนะครับผมทำความสะอาดห้องน้ำอยู่มึงอย่าเพิ่งเข้ามาครับ
โอ้รถโอ้โหรถบัสนี่มากันสี่คนมากี่คนนะครับเนี่ย ไม่มาสักคนเลยมึงจอดส่งใครวะ
<laughs> เออจอดสองคนอื่นเดี๋ยว
มึงทำความสะอาดกระจกในห้องน้ำแล้วมึงต่อยกระจกทำไมมึงเป็นโรคเหรอ
กูรั่วเลยโอ้โห
<laughs> มันต่อยกระจกอ่ะมึงลองไปทำความสะอาดกระจกในห้องน้ำดิมันต่อยกระจกอ่ะมึงทำทำไมมึงเครียดเหรอ
เฮ้ยพี่น้ำมันจะหมดพี่ซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อ
ทำงานแล้วเครียดว่างั้น
เฮ้ยน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดเหลือ3
หน่อยซื้อหน่อย
ลิตรเหลือ3 ลิตร
ร้านปิดแล้วร้านปิดแล้วร้านปิดแล้ว
ซื้อน้ำมันไหมซื้อน้ำมันไว้หน่อยซื้อน้ำมันไว้หน่อย
ซื้อไปเลยเหรอโอเคได้ได้ได้
ได้ได้ใช่ใช่เดี๋ยวเติม stamina เอ้ย stamina
กูไม่ใช้เงินตัวเองนะกูบอกก่อนรอบเนี้ย
อุ้ยมาว่ะ
โอ้โห
5 บาทเหมือนเดิมเลยกูทำงานดีขนาดนี้5 บาทผู้จัดการกินอะไรอยู่วะ
อุ้ยกำไร
กำไรร้อยโอ้โหกำไร 104แต่เงินใน wallet แต่เงินในบัญชีกูกับขาดทุน72
กำไรเอาดี
ดอลโอ้โหขอบคุณครับ กูดีใจตายเลยเงี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูกินน้ำอยู่เกือบสำลักน้ำไอ้เหี้ย นิดเดียวนิดเดียว โอ้โห พักใจพักใจไหมดูดก่อนดูดก่อนแป๊บนึง ขอ
นิดเดียวนิดเดียว
สโมกก่อน
จบยังจบยังไอ้แก๊สเท่าไหร่แล้ว
หืมเดี๋ยวดูนอน
แก๊สเต็มไหม
เต็มเต็ม 88
78 78
ทำไมมาซื้อเพิ่มไม่ได้แล้ววะ
โอ้โห พักใจพักใจไหมดูดเต็มแล้วเต็มแล้วแป๊บนึง ขอ
นิดเดียวนิดเดียว
สโมกก่อน
จบยังจบยังไอ้แก๊สเท่าไหร่แล้ว
ไรคีครับวางเต็ม
หืม เดี๋ยว
แก๊ส
หน้าเต็มตัว
ดูน้ำมัน
เต็มไหม
หมดเลยเต็มเต็ม88
78 78
หืม เคยเล่นด้วยปะ
เช็คของหน่อยเช็คของหน่อยเด้อ
คนในร้านทำอะไรครับเนี่ยคนในร้านทำอะไรครับ
เช็คของหน่อย
เล่น
เนี่ย
นี่ก็ไม่มีใครเล่นเป็นเลยตัวเนี้ย <laughs> ทำอะไรครับคุณ
เฮ้ยพี่ลองอัปเกรดปั๊มสักอันอันหนึ่งปะ
เออเดี๋ยวลองอัปเกรดของดู
อันนั้นน่ะตรงนั้นเลย เอาดี
อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอัปเกรดหมดเลยนี่ว่าพี่อัปเกรดหมดเลย
ไม่พอไม่พอไม่พอมันต้องใช้เงินทุน
มันอัปเกรดทุกอย่างมันอัปเกรดทุกอันเลยนี่ว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยว่ะ
ดีดีดี
เฮ้ย ดีดีดีอยู่ดีอยู่
เบนซิน เบนซิน
อ๋อมันจะเพิ่มได้เต็มแบบนี้ไงมันได้
เบนซิน เบน
0.85
แปลว่าอะไรวะ
พี่ ซื้อแต่เบนซินเหรอ
กูงงอันนี้มันแปลว่าอะไรอะฮะ
ไหนไหนไหน
เบนซินไงทำไมอ่ะ
พี่ไม่ซื้อ 95
อะไรเบนซิน
แปลว่าอะไรวะ
บ้างอ่ะ
90
กูงงอังกฤษด้วยดิ สอบตก
เบนซิน90อ๋อ เอาของอะไรไม่มีการจะ
เบนซิน90 เบนซิน87เบนซินมันก็มีแต่เบนซินนี่หว่า
เดี๋ยว
ขอโทษครับ
ใครเป็นเงินทุนใครเป็นเงินทุน อ๋อซื้อไปแล้วซื้อแล้ว
เบนซิน
เงินร่วมสมทบทุนของกูไม่เพียงพอ ทำไมวะกูใช้เงินเยอะไปเหรอหรืออะไรและเงินที่กูเสียไปกับที่เนี่ยฮะมันคืออะไร ทำไมกูใช้ไม่ได้ กูแค่ต้องการใช้เงิน
เฮ้ยใครเนี่ยมาอีกคนนึงแล้วเนี่ยใครเนี่ย
มันเยอะจังอ่ะ
แหมคุณผู้หญิงไม่เหนื่อยเหรอครับ
อันนี้ใครไม่รู้คุณผู้หญิง
พักบ้างนะพักบ้างนะ
เฮ้ยดูถังขยะด้วยถังขยะด้วยถังขยะเต็ม
หัวเขียว เออมามามาเฮ้ยไม่เป็นไรถังขยะไอ้พวก
ดูถังขยะด้วย
NPC พวกนี้มันไอ้นี่ให้อ่ะมันทิ้งให้อัตโนมัติเลยอะ
ใช่เหรอ
อ๋อโอเค
แล้วหลังร้านนะพี่
หลังร้านอะไรวะ
หลังร้านไง ไม่มีอะไรใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยห้องผู้จัดการเนี่ยใครเปิดไว้เนี่ยปิดปิดปิดดิ ห้องผมในอนาคตแล้วเนี่ยอย่าหาเข้านะ โอ้ห้องผมพี่เอ้
ร้านของเราได้สามดาวถ้วน
ยห้องผมในอนาคตพี่อยู่นะกูเงียบเลย
ว่าไงการันตีกับแฟน
ตีกับแฟน พี่ลาเต้พี่ผมกลับบ้านนะพี่บ๊ายบายเจอกันครับ
ไม่ได้
ร้านจะเปิดแล้วร้านจะเปิดแล้ว
กลับบ้านก่อนพี่โหไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าไปฟัน
อะไรนะ
ร้านจะเปิดแล้ว
กลับบ้านก่อน
อุ้ย150 ดอลมึงสามารถเปิด car wash ได้แล้ว
เอาดี
พอดี
แต่ถ้าสมมติว่ามึงเปิดมึงต้องแบ่งคนมาข้างร้านหนึ่งคนนะครับ
มึง
เอา
พอ
ไว้ก่อนเลยนะ
ดี
เลย
ไว้ก่อนเลยงั้นน่ะ
เก็บไว้ตรงนั้น เอออุ้ยเที่ยงคืนแล้วพี่เต้เดี๋ยวจะไปนอนละ
เฮ้ยใครซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เงินหมดเลย
โอ้ย
ใครซื้ออะไรอ่ะ
เงินหมดเลยเนี่ย
เพื่อนเหรอ
ล้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ล้าง
แต่ทำไมมันถึงซื้อนี่เยอะจังวะ candy อ่ะ
ล้าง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 กูไม่ได้ซื้อกูไม่รู้ ล้าง
ล้าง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 
ทำไมอยู่นะไปนอน
ล้าง
ล้างล้าง
ไวจังวะพรุ่งนี้ก็วันหยุดนี่หว่า
อะไรอ่ะเธอจะให้เขาล้างอะไร เธอจะให้เขาล้างอะไร
ดีครับดีครับเฮ้ยอันนี้มันแคชเชียร์นี่หว่า
นี่ไม่
เฮ้ยพนักงานของไอ้นี่ที่นี่มีเยอะจังวะมันเป็นแคชเชียร์ด้วย
เอา ไม่เอา
มาเราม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 า
ไม่
เออ
มันมีลงทะเบียนเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลเก่งเก่งข่าวเก่งข่าวเก่งข่าว
ไม่เอาไม่ให้ดู
เติมชึบปึ๊บปั๊บ
จะดู นี่ไงอยู่กับเธอสเปรย์มันไม่ฉีดไม่ใช่
โอ้ยมันคิดตังค์โคตรไวเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ย
เสร็จแล้วจ่ายเลยเหรอ
เดี๋ยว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 ตัวกูมาไงเนี่ยตัวกูมาไงเนี่ย เดี๋ยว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 
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คโอ้โหมึงเป็นพนักงานไม่พอมึงยังมาซื้อของอีกเหรอวะ
โอ้โห
เฮ้ยไอเต่าเต่าเต่ารถเต่ารถเต่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่ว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 ยข้างในไม่ต้องให้กูช่วยแล้วไอ้เหี้ย มันไม่ต้องให้กูช่วยแล้วข้างในอะมีแคชเชียร์เยอะแล้วอะ สวัสดีครับคุณลูกค้าให้ผมล้างรถให้ไหมครับสนใจเหรอได้เลย
เติมน้ำมันหน่อยเติมน้ำมันหน่อยดิ
แม่งวุ่นวายเลยอะไรเต็มร้านเลยเนี่ยโอ้
เออเต็มร้านหมดเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราต้อง
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
อ้าว
ต้องการเช็ดรถไหมครับเช็ดดอกได้เลย จะเท โอเคแล้วก็ เติมน้ำมันนะครับ
เช็ดหมดละเช็ดหมดละตรงนี้เซตเดิมเซตเดิม
กูจัด หมดแล้วกูจัดหมดแล้วกูจัดหมดแล้ว
กระบะส้มกระบะออนิวออนิวสีส้ม โซน่าสองคันมาใหม่นะ รถตู้จับเด็กมาใหม่ เช็ดไปเลยเช็ดไปเลย รถต่อมซื้อของนานจังวะ
รถแดงรถแดง
ได้ได้ได้ เติมเองเติมเอง
เติมน้ำมันไป นี่ <laughs> อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
อุ้ยเต็มร้านเลยอะไรเนี่ย ทาโร่
ตอนนี้วันนึงขอนั่งพักกินน้ำก่อน
ลิมูซีนเหรอ
กระบะกระบะเขากระบะเขากระบะเขา
เฮ้ย เขาให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยกูเอ้ยกูมาไงเนี่ย ไอ้นี่คนเดียวมันมีทุกอย่างเลยเว้ยมันทำได้ไงวะ
เฮ้ยพี่เขาให้ผมทำอะไรเนี่ยพี่
เติมไหม
มีหนูไปกับมันเลยนะมี
ใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็น
อ้าวเขาให้ผมซื้ออะไรเนี่ย
เอาเลยตู้
เขาบอกมาให้มันบอกให้มึงซื้ออะ
เนี่ย ซื้อละ เอาเงินหายเลย
เออทำตามที่มันบอกกันอะ150 บาทหายไปแล้วอะ
เอ้ย อะไรอ่ะอ่านไม่ออกพี่แปล
โอ้โห 150หายไปตา
มันให้ซื้ออะไรไม่รู้อะ
หน่อย แปลหน่อยพี่แปลหน่อย
อ่านไม่ออกแปลแปลนี้แปลนี้แปลนี้ล่าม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 
ล่ามหน่อยล่ามหน่อยล่ามหน่อยเอ้ยเอ้ยนี่ไงมีรถมา
โอ้ย
ล่างล่างล่าง
ล้างเนี่ย ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูทำงานก่อนล่าง
มันบอกว่าเป็นโหลดเงินเนี่ยอะไรไม่รู้อะกูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันอะแต่ถาม
ไหนไหน
นี่ไงนี่
ว่าอ่านได้ไหมอ่านได้แต่กูแปลไม่ได้นะ
อ๋อนี่ผมล้างรถอยู่ล้างรถอยู่
เอ้ยรถกูด้วยไอ้เหี้ยคันเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวทนหน่อยทนหน่อยเร่ง
เฮ้ยพี่เออฝั่
speed หน่อยเร่ง speed หน่อย
งนู้นทำเลยนะพี่ผมล้างรถละ
ได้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 
เด็กๆไอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ครบแล้วครบ
มาซ้อนกัน
เอ้ยรถเต่ามาใหม่เดี๋ยวกูจัดการเองรถเต่ามาใหม่เดี๋ยวกูจัดการเอง
แล้วครบแล้ว เติมหน่อยเติมหน่อยคนนึงเติมหน่อยคนนึง
ผมมาอยู่ฝั่งนี้เองนะพี่
เติมเติมเติมมาสองมาสองลูกค้ามาสอง
โซน่าสองคน กระบะกระบะส้มกระบะส้มกระบะส้มมาใหม่
เฮ้ยเฮ้ยร้านไม่มีคนในนี่เฮ้ยโหล
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บ๊ายบายครับ เฮ้ยไม่เอ๊ะแถวนี้มืดจังอ่ะ
ตอนละทำไม
แต่นี้มืดถึงเลยนะฮะ
ไม่รู้ครับกูอยู่แต่ในร้าน ไม่ได้ไปเลย
เอ้ยข้างนอกข้างนอกรถเต่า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 ข้างนอกมาเติมน้ำมันหน่อย
อะไรพี่แปลให้หน่อยดิ
โอ๊ยลูกค้าเยอะจังวะ เฮียปิดแม่งร้าน
รถเต่าข้างนอกมาเติมน้ำมันหน่อยคนนึง
ล่ามมีล่ามไหมเนี่ย
เหี้ยเยอะเกิน
ไม่เป็นเนี่ย
คนนึงคนนึงมาเติมน้ำมันหน่อย
เดี๋ยวกูไปล่ามให้เดี๋ยวกูไปล่ามให้
ครบครบครบคันใหม่เตาใหม่เตาใหม่
ไม่เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
แต่พอ วันนี้เธอเจอไม่ดีเธอเป็นเด็ก
เดี๋ยวกูไปล่ามกูไปล่าม
เตาใหม่ได้ละได้ละเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ดีเดี๋ยวเขา
นี่กูไปล่ามกูไปล่าม
เขา
นี่
เขาบอกว่าอะไรพี่เขาบอกว่าอะไร
ไม่เอ็นไม่ดีก็ไม่ให้ ไม่ต่อ
รถเก๋งสีฟ้ามาใหม่
อ่า แล้วเขาไปหาเด็กเอ็นใหม่
มันบอกว่าอะไรเกี่ยวกับพานโรงอะไรมึงมันได้เงิน6
ไปเลย
ดอลลาร์ทุกครั้งที่มันล้างอะไรของมันก็ไม่รู้
ใช่
มันจะทำให้เร็วขึ้นอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะไอ้อะ
ก็ลองทำตามมาดูดิ
อ๋อนี่ไงโรงรถที่กูบอกอ่ะ
ใช่หรอ
อ๋อใช่ก็คือ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันเนี้ยจาก5 ดอลลาร์มั้ง มันจาก5 ดอลลาร์ต่อวันมันจะได้6 ดอลลาร์มั้ง
ใช่หรอทำตามมันดูดิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโลอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปทำที่อื่นเลย
เฮ้ยหมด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 น้ำมันหมด
ได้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 ผมล้างเอง
ซื้อน้ำมันหน่อยเดี๋ยวซื้อเองซื้อเองซื้อเอง
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อให้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ร้านปิดแล้วร้านปิดแล้ว
โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละ OC กูเนี่ยเริ่มเหนื่อยละ
เหนื่อยจริงเนี่ยกูอยากเลิกเล่นแล้วนะ
ร้านปิดยังพี่ร้านปิดยัง
เหนื่อยเหมือนกันอะ ไปแล้วนะโอเคนะนอนละ ไปนอนแล้วนะ
โอ้เร็วจังเอา
เราพักกัน
<laughs>
ไปนอนแล้วนะ
โอเคโอเค
เออโอ้ย
เลิกงานดีนะลาออกชั่วคราว
เพื่อนออกไปแล้วเหรอเพื่อนออกไปแล้วเฮ้ยไปเกไอตัวแบกออกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูออกปุ๊บแบกหายเลยเหรอ
ตัวแบกมันออกไปแล้ว
ใช่ไหม
โอ้โห
เหลือแค่ใครก็ไม่รู้ โอ้โหขาดทุน141 ดอล
เออ
โอ้โห
ใช่ไหมนี่
โอ
เฮ
ใช่ไหมเนี่ยี
้
ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ล้มละลายอะไปดีกว่าออกไอ้เหี้ย
โอ้
ลาออกเถอะ
ออกดีรออะไรอ่ะ
เราเดี๋ยวไม่ลุ่งไม่ลุ่งไม่ลุ่งลาออกเถอะ
ลาออกไม่กิจกรรมนี้ไม่ไหวงานนี้งานนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านไปละ
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวไม่ไหวกิจกรรมอะไรเนี่ย
ไปหางานไปหางานอื่นทำเลยไอ้เหี้ย <laughs> งานอื่นทำ
<laughs> หางานเองครับ ผมลาออกแล้วพี่
หมดไม่ลุ่งอ่ะ
เราไปทำไอ้นี่กันร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไปไปไป
โอ้โห
ไปหนึ่ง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 
จะใน stream เหรอพี่
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ผมจะไปนอนแล้วเนี่ย
ไปนอนแล้วเหรอแจ็คมึงกับกูต้องนี่แล้วว่ะ
เออพรุ่งนี้ไปเรียนนะ
มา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 ออกแล้ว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 
มากูสร้างร้านแล้วกูสร้างร้านแล้ว
ออกแล้วไปนอนแล้ว
มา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 เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มามาจอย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 
ฮะฮะอ๋อมันเพิ่งโหลดขอโทษขอโทษขอโทษ
ร้านอะไรไม่รู้ร้านอะไรไม่รู้ จอยมา